สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ บี Collagen ผสมรังนกแท้เพื่อสุขภาพ
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
เห็นอยู่ตรงหน้านะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะ เอ บี Collagen นะฮะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใส่รังนกนะฮะ
ใช่แล้ว อืม
รังนกเปรียบเสมือนทองคำขาวของคนจีนนะฮะแล้วก็คอลลาเจนตัวนี้พี่เต๋าบอกเลยว่าดีมากเพราะพี่เต๋าทานด้วยนะฮะ
ค่ะแม่
แล้วก็ใครที่มีปัญหานะปวดเข่าปวดข้อนะปวดกระดูกต่างๆหรือว่าเพิ่งผ่าตัดข้อผ่าตัดกระดูกหรือกระดูกเพิ่งหักมาหรือกำลังจะผ่าตัดนะต้องทาน เอ บี Collagen นะคุณผู้ชมนะเพราะเขาจะช่วยทำให้อนุพันธ์ของกระดูกเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และถ้าเกิดทานอย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะมันจะส่งผลถึงผมเล็บผิวพรรณและก็ข้อเอ็นต่างๆแล้วก็ข้อต่อต่างๆน้ำตามจอยต่างๆก็จะไม่ก็เรียกว่าเวลาเดินไม่ไม่ไม่เสียดสีแล้วก็ไม่เจ็บนะคุณผู้ชมนะฮะวิธีการทานง่ายใส่ในอาหารนิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะใส่นิดเดียวเพราะพี่เต๋าทานจริงด้วยตัวนี้ใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องทานใส่เยอะเพราะใส่เยอะมันเปลืองเพราะว่าร่างกายของเราต้องการแค่สี่สิบมิลลิกรัมถ้าบำรุงกระดูกนะแต่เกิดบำรุงผิวก็อีกก็เพิ่มไปอีกช้อนหนึ่งซึ่งช้อนเขาเล็กมากไม่ต้องใส่เยอะเลยทีเดียววันนี้มาแล้ว
อืม ค่ะ
เอ บี Collagen กับโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับ เอ บี Collagen ไปเลย หนึ่ง กระปุก แถมให้อีก หนึ่ง กระปุก และยังแถมขนาดพกพาให้อีก หนึ่ง กระปุกด้วยค่ะ รวมมูลค่าอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าสั่งซื้อวันนี้พิเศษเลย เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลยกับช่วงนี้มีอะไรอัปเดตบ้างฮะ
ก็ยังอยู่ที่เจ้าพ่อเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าจะมีใครอีกค่ะ
กลับมาในเบรกสุดท้ายกับยายาอุรัสยา ยาย่าเกิดวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นคนจังหวัดชลบุรี เห็นผอมๆตัวเล็กแบบนี้ สาวยาย่าพกความสูงมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียว สาวคนนี้เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ และมีพี่สาวแท้ๆหนึ่งคนชื่อว่าแคทริยา สเปอร์บัน ซึ่งจบการศึกษาปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ ตอนสมัยเด็กน้อย ยาย่าเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ก่อนจะย้ายมายังประเทศไทย ยาย่าจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรม เอกภาษาสเปน จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าวงการด้วยการชักจูงจากโมเดลลิ่งที่เจอสาวยาย่ากลางตลาดนัดจตุจักร จนได้แคสงานโฆษณาครั้งแรกในวัยเพียง สิบสี่ ปี สาวนักกิจกรรมคนนี้มีความชื่นชอบในกีฬาผาดโผน ฟุตบอล และขี่ม้า และไม่เคยเกรงกลัวสัตว์ใดๆ บนโลกใบนี้ ยกเว้นตุ๊กตาที่เป็นคนทุกประเภท เป็นสาวนักศิลปะชอบวาดรูปหลงไหลในงานปั้น เวลาว่างชอบไปเข้าคอร์สปั้นงานศิลปะ ผลงานชิ้นแรกคือเพื่อนซีล่องหน ผลงานสร้างชื่อของสาวยาย่าก็คือเรื่องกุหลาบไร้หนาม รางวัลแรกในชีวิตในฐานะนักแสดง รางวัลท็อปอวอร์ด สองพันสิบ จากละครเรื่องดวงใจอัคคี ช่วงเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆ ยาย่าพูดภาษาไทยได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเรียนโรงเรียนนานาชาติมาโดยตลอด และมีแต่เพื่อนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ ยาย่าถูกยกให้เป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ หลังประสบความสำเร็จจากละครเรื่องเกมร้ายเกมรัก ที่แสดงคู่กับพระเอกคู่ขวัญตลอดกาลอย่างณเดชน์คุกิมิยะ และยาย่าอุรัสยาเป็นสาวน้อยผู้หลงใหลในการอ่านหนังสือวรรณกรรมของต่างประเทศ สามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษาด้วยกัน ก็คือภาษาอังกฤษ ภาษานอร์เวย์ ฝรั่งเศส สเปน และภาษาไทย ซึ่งภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกที่พูดได้ และยาย่าเองมีน้องหมาหนึ่งตัวพันธุ์มอที่ผสมชื่อว่าฮาป้าปากาโลโล ที่เรียกสั้นๆว่าฮาป้าที่แปลว่าลูกครึ่ง ซึ่งเจ้าฮาป้าเป็นหมามีลูกไม่ได้ เพราะมีอัณฑะไม่สมบูรณ์
และอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือแม่ชมพู่อารยานั่นเองสำหรับชมพู่อารยาเป็นซุปตาสาวระดับตัวแม่ของวงการบันเทิงไทย บอกเลยว่าเรื่องราวชีวิตของเธอสุด perfect ทั้งสวยรวยเก่ง ครบสมเป็นทั้งไอดอลคุณภาพ และ fashionista อันดับหนึ่งของใครหลายคน เป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวที่ชีวิตดีดีเพราะตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิง คุณแม่ชมแทบจะไม่มีข่าวเสียหายเลย แถมสาวชมพู่ยังมีทุกอย่างเพียบพร้อม ทั้งเรื่องความสวย การงาน ความรัก และการใช้ชีวิตที่หลายคนอิจฉา แต่กว่าจะมีวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องโปรไฟล์สุดเลิศของคุณแม่ชมพู่กัน เพราะอะไรที่ทำให้เธอนั่งอยู่บนบัลลังก์ตัวแม่แห่งวงการบันเทิงได้ ไปดูกันเลยจ้าสำหรับคุณแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกต ชื่อเดิมว่าอารยาอัลเบอร์ตาฮาเกต โดยเธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ มีโครงหน้าสวยหวานราวกับตุ๊กตาฝรั่งตามสายเลือดจากคุณพ่อ แต่ก็มีความคมและมีเสน่ห์จากคุณแม่ มาพร้อมกับรูปร่างที่สมส่วนทั้งความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เรียกได้ว่าสวยเป๊ะแบบไม่ต้องเสริมเติมแต่งอะไร แถมยิ่งนานวันกลับยิ่งเปล่งประกายมากขึ้นไปอีกสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของสาวชมพู่อารยา เริ่มจากการประกวด Miss Motor Show ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเธออายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น จากนั้นสาวชมพู่ก็มีโอกาสแสดงละครกับทางช่อง เจ็ด ประเดิมเรื่องแรกด้วยเพลงพราย ประกบกับพระเอกสุวิทย์เพชรวิเศษสิริ และเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นในบทบาทแอนนี่ จากละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ แต่ในที่สุดก็ถึงจุดเปลี่ยน เมื่อเธอตัดสินใจย้ายช่องมาเซ็นสัญญากับช่อง สาม ซึ่งผลงานที่สร้างชื่อมากที่สุดนั่นก็คือ เรื่องดอกส้มสีทอง ที่เธอรับบทเรยา เรียกว่าเล่นบทนางเอกก็ได้ นางร้ายก็แซ่บซึ่งจากเรื่องนี้เองทำให้สาวชมพู่กวาดรางวัลมากมาย มาการันตีฝีมือ ได้แก่คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ เก้า สาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยม รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบหก สาขานักแสดงนำหญิงดีเด่น รางวัลเมขลาครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาขาผู้แสดงนำหญิงดีเด่น และรางวัลนาฏราชครั้งที่ สาม สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม นอกจากนี้สาวชมพู่อารยายังถือว่าเป็นไอดอลสาวๆหลายคน เพราะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นการแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผม และเครื่องประดับต้องยอมรับเลยว่าเธอนำเทรนด์สุดๆ จะเห็นได้จากชุดแบรนด์ดังที่หยิบมาใส่เวลาออกงาน รวมไปถึงแฟชั่นเก๋ๆอย่างที่คาดผมผลไม้อุ้ยดิฉันเองก็เคยใส่มาแล้วนะคะเทรนด์นี้ อย่างรัดผมจัมโบ้โบผูกผมโลโก้แบรนด์ ชุดเดรสฟูฟ่อง ต่างก็กลายเป็นไอเทมสุดฮิตในเวลาต่อมา อีกทั้งเธอยังเป็นแฟชั่นนิสต้าสาวชาวไทย ที่แบรนด์ high-end ต่างๆ มักจะเชิญไปร่วมชม fashion week ทั่วโลกอยู่เสมอ บอกได้คำเดียวว่าเลิศมาก
ด้วยความเป็นเจ้าแม่แฟชั่น เธอจึงได้รับเลือกให้เป็นสาวไทยคนแรกที่ได้เฉิดฉายบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานประเทศฝรั่งเศส ในฐานะพรีเซนเตอร์ของ L'Oréal Paris ต่อเนื่องมาถึง เจ็ด ปีแล้ว ซึ่งแต่ละปีเธอก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง สวยเหลือค่าขึ้นทุกปี จนทำให้ได้รับฉายาว่า Queen of Cannes และนอกจากจะได้กระทบไหล่ดาราฮอลลีวูดแล้ว สาวชมพู่ยังเคยคว้ารางวัล Best Dressed ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาให้ปลาบปลื้มกันทั่วประเทศอีกด้วย งานนี้แม่ยืนหนึ่งในคานแบบไม่ต้องพูดเยอะกันเลยทีเดียว ทัศนคติเลิศๆที่ทำให้ก้าวสู่ตำแหน่งตัวแม่ของวงการของชีวิตชมพู่อารยา ดูแสนจะ perfect ไปในทุกด้านก็จริง แต่ว่ากว่าจะก้าวขึ้นมานั่งในตำแหน่งตัวแม่ของวงการอย่างทุกวันนี้ได้แล้ว เธอก็ต้องผ่านอุปสรรคมามากมาย และสิ่งที่ทำให้เธอยืนอยู่ในจุดนี้ได้ก็คือ ทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต โดยเธอมองว่าแม้จะทำงานในวงการ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้สวยหรูไปทั้งหมด ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย ตากแดดเป็นวันๆ แต่เธอไม่เคยบ่น เพราะมีคนอื่นที่ลำบากกว่าอีกเยอะ เธอจึงเลือกรักษามาตรฐานการทำงานของตัวเอง ทำการบ้านอย่างหนักก่อนเริ่มงานใหม่ๆ หากทำพลาดก็ต้องรีบลุกขึ้นให้ไว นี่แหละทำให้เธอเป็นซุปตาสาวที่เจิดจรัสตลอดมา และยังมีซุปตาคนดังนางเอกค้างฟ้า อย่างใหม่ดาวิกา เบลล่ารานี และอ้ำพัชราภา ที่ยังเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่ของวงการอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ เจ้าพ่อเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ตัวแปรสำคัญที่ทำให้ได้งานจ้า
ต้องบอกไว้ก่อนว่าการได้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันก็เหมือนการถูกหวยนะฮะเพราะว่าได้ทีหนึ่งก็ล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านบางคนก็สิบล้านนะฮะ
ใช่แม่ เยอะกว่าการที่เล่นละครด้วยเนาะแม่เนาะ
เล่นละครก็ได้หลักล้านแต่มันต้องรอหลายวันแต่พรีเซนเตอร์เนี่ยถ่ายแค่วันสองวันก็ได้แล้ว
อืมอืม อ๋อได้เร็วได้เร็ว
นะฮะแต่ว่าลูกค้าก็ต้องเลือกด้วยนะแล้วก็ต้องต่อรองราคาด้วยใครปาดเก่งก็ได้ไปใครปาดไม่เก่งก็ต้องเสียไปนะฮะเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอ บี Collagen นะฮะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใส่รังนกนะฮะ
ใช่แล้ว อืม
รังนกเปรียบเสมือนทองคำขาวของคนจีนนะฮะแล้วก็คอลลาเจนตัวนี้พี่เต๋าบอกเลยว่าดีมากเพราะพี่เต๋าทานด้วยนะฮะ
ค่ะแม่
แล้วก็ใครที่มีปัญหานะปวดเข่าปวดข้อนะปวดกระดูกต่างๆหรือว่าเพิ่งผ่าตัดข้อผ่าตัดกระดูกหรือกระดูกเพิ่งหักมาหรือกำลังจะผ่าตัดนะต้องทาน เอ บี Collagen นะคุณผู้ชมนะเพราะเขาจะช่วยทำให้ อนุพันธ์ของกระดูกเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และถ้าเกิดทานอย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะมันจะส่งผลถึงผมเล็บผิวพรรณและก็ข้อเอ็นต่างๆแล้วก็ข้อต่อต่างๆน้ำตามจอยต่างๆก็จะไม่ก็เรียกว่าเวลาเดินไม่ไม่ไม่เสียดสีแล้วก็ไม่เจ็บนะคุณผู้ชมนะฮะวิธีการทานง่ายใส่ในอาหารนิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะใส่นิดเดียวเพราะพี่เต๋าทานจริงด้วยตัวนี้ใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องทานใส่เยอะเพราะใส่เยอะมันเปลืองเพราะว่าร่างกายของเราต้องการแค่สี่สิบมิลลิกรัมถ้าบำรุงกระดูกนะแต่เกิดบำรุงผิวก็อีกก็เพิ่มไปอีกช้อนหนึ่งซึ่งช้อนเขาเล็กมากไม่ต้องใส่เยอะเลยทีเดียววันนี้มาแล้ว
อืม ค่ะ
เอ บี Collagen กับโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับ เอ บี Collagen ไปเลย หนึ่ง กระปุก แถมให้อีก หนึ่ง กระปุก และยังแถมขนาดพกพาให้อีก หนึ่ง กระปุกด้วยค่ะ รวมมูลค่าอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าสั่งซื้อวันนี้พิเศษเลย เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ค่ะ
เวลาหมดแล้วนะฮะ
ค่ะแม่
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ